จะทำอะไรกับเจ้าหมูอึดที่ขาดแล้วดีอะ อู้หนังมันยังเหนียวอยู่เลย น่าจะหาอะไรทำสนุกสนุกได้นะ
ชีต้า ไม่เห็นหนูถือหมูอึดเดินไปเดินมาทำไมนักเนี่ย
อ๋อหนูอะกำลังหาวิธีเล่นกับเจ้าหมูอึดตัวนี้อยู่อะแม่
ขามันขาดซะขนาดนั้นอะจะเอามันไปเล่นอะไรได้อีก
ก็กำลังหาวิธีอยู่ไงแม่ ดูดิ หนังมันเหนียวอยู่นะ
จะไปเล่นอะไรได้ขามันขาดสองข้างแล้ว อ่าแล้วแต่
มันต้องมีวิธีสิ
อืมโยนใส่น้ำเราทำไปแล้ว เอารถเหยียบเราก็ทำไปแล้ว เอาดัมเบลทุ่มเราก็ทำไปแล้ว
อืม เฮ้ยเจ๊ดูนี่ดิ
อ๋อเขาเอาหมูที่ยืดมาใส่น้ำไง
ทำอะไรกันล่ะเจ๊
เอาชิต้ากำลังดูคลิปอยู่น่ะเขาหมูเนี่ยไปใส่น้ำ
เฮ้ย ใส่น้ำได้ด้วยเหรอ
ใส่ได้ดิแต่เขาตัดตูดหมูอะดิ
ใช่ ตัดรูเบลเริ่มเลย
อ๋อ ตัดตูดหมู แล้วก็ใส่น้ำ อ๋ออ๋อ
ทำไม ใครเป็นไรเหรอ
จะทำเหรอจะตัดตูดมันเหรอ
มันต้องตัดตูด นี่ไง ก็ตัวนี้ไง มันขาดแล้ว
จะได้ยังไงใส่น้ำรูนี้มันก็ออกรูนี้ดิ
นั่นดิ
ฮึเจ๊ เรื่องนั้นน่ะ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเด็กอัจฉริยะอย่าง
หยุด พอ
โอ้โหเจ๊ เบรกเฮียสลอลากเลย
จะไม่ให้เบรกได้ยังไงเดี๋ยวก็สาธยายไปเรื่อยอีกอะ อ่ะมีแล้วว่ามาวิธีการแก้ไขอะ
กำลังจะสร้างฟิวเลย มาเบรกสิ รอแป๊บ เดี๋ยวมา
เอ้าไปไหนอีกอะ
ไปหาวิธีแก้ปัญหาไงเจ๊
มาดูหมูต่อดีกว่า
เรื่องแค่เนี้ยแก้ปัญหาง่ายๆด้วยสมองของเรา อ่ะ
เอามาทำอะไรอ่ะ
โหเจ๊แค่นี้ก็ไม่รู้เฮียจากเนี่ยมารัดขามันแล้วก็ใส่น้ำใช่ไหมเฮีย
ใช่แล้วน้อง น้องนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ แล้วมันจะรัดได้เหรอ
ฮะได้ดิ จากการคำนวณกฎวิทยาศาสตร์และหลักฟิสิกส์ทำให้ความเร็วแสงความเร็วเสียง
โม้อะไรอีกอะ
มาเจอกัน เฮ้ย อีกแล้ว
เบรกเอียดอีกแล้ว
ดีแหละเดี๋ยวก็พูดไปเรื่อย
มีอะไรอีกแม่ เบรกหนูอีกแก
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกแม่เห็นเราโมโมอยู่อะแม่ก็เลยแกล้งเราอะแล้วนี่ทำอะไรกันน่ะ
อ๋อ พวกเราอะกำลังจะฟื้นคืนชีพเจ้าหมูอึดไงแม่
ใช่แม่
ฮะ ฟื้นคืนชีพเจ้าหมูอึดที่ขาขาดอะนะได้ด้วยเหรอ
ได้ดิแม่ เดี๋ยวจะทำให้ดู เจ๊เอาหมูมานี่ นะนี่คนฉลาดอะก็ทำอย่างนี้ นี่เอาตรงเนี้ยมารัดกันแล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ดึงเนี่ยเนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยก็ได้แล้ว
ฮะ แล้วมันจะคืนชีพยังไง
อ๋อ แม่ไม่รู้ดิเดี๋ยวเราอะจะใส่น้ำลงไป
ใช่แม่เมื่อกี้น้องกับเจ๊อะดูคลิปอยู่
ใช่เขาอะเอาหมูอึดมาตัดตูดแล้วก็ใส่น้ำลงไปอะแม่เราก็เลยจะเอาหมูของเราอะที่ขาดแล้วอะทำบ้าง
อ๋อแม่เข้าใจแล้วเอาน้ำอะใส่ในรูนี้แล้วก็เอาสายรัดมันใช่ไหม
ใช่แล้วแม่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
นี่หาว่าแม่โง่เหรอ
นอนเล่นยา มาทำเลยดีกว่า เจ๊เปียวกะละมังมา
กระมังเหรอโอเค
กะละมังอยู่ตรงนี้นะลูก
มา พร้อมที่จะคืนชีพมันหรือยัง
แล้วถ้ามันแตกอะลูก
เอ้า ก็เลยเอากะละมังมานี่ไง
แม่แต่หนังหมูอึดอะมันเหนียวมากเลยนะน่าจะแตกยาก
อืมก็ใช่อ่ะแต่ว่าถ้าเราใส่น้ำไปเยอะๆอะมันก็อาจจะแตกได้นะ
อืมก็ต้องลองดูก่อนนะแม่เอางี้งั้นถ้าเห็นว่ามันตึงๆแล้วอะเราก็ค่อยปิดน้ำก็ได้
อืม
เอานะ
เอาเลย
เริ่มบวมละ
กลมบล็อกเลย เฮ้ยบวมขนาดนี้มันจะแตกไหมเนี่ย
อุ้ยแม่หนังมันยังเหนียวยังหนาอยู่เลยน่าจะใส่ได้เยอะ
งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันอ่ะจะใหญ่ได้แค่ไหน
โอ้ เต็มกะละมังแล้วนะ
นั่นดิยังใหญ่อ่ะ
โอ้ตัวเริ่มเลยอะ
นั่นดิโอ้ย เปียะ
จะเต็มกะละมังแล้วเนี่ยโอ
นั่นดิ้ ตัวยังใหญ่อ่ะ
อุ้ย เสียว
โอ
มันจะแตกไหม้เนี่ย
นั่นดิ
ใหญ่เวอร์
เต็มกะละมังแล้วเนี่ย
จะยังไงจะพอแค่นี้หรือต่อให้มันระเบิดไปเลย
แม่ว่าพอแค่นี้แหละเก็บไว้ให้พี่ชิวดูว่าพวกเราอะฟื้นคืนชีพเจ้าหมูอึดมันได้
งั้นพอแค่นี้นะเจ๊สารัตมา
อ่ะ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอ
โอ้
ย้เต็มกระมังเลยอะ
ย โหเจ๊ว่ามันยังได้อีกนะเนี่ย
ใช่ มันยังหนาอยู่เลยอะ
ทุกคนคะทุกคนคิดว่ามันใหญ่ไหมคะแล้วมันจะใหญ่กว่านี้ได้อีกไหมคะถ้าอยากรู้ต้องรอดู อี พี หน้านะคะรอพี่ชิวกลับมาก่อนแล้วเราจะทดลองให้ดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแล้วมันถึงจะแตกคอยดูนะคะ
เนี่ยหมูอ้วนของแท้
จริง ใหญ่จริง
เต็มกระมังนั่นดิ
ดูดิยังมีหูเหลืออยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย
ดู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 
มีแขนด้วย
แขนมัน